สบายมาก สบายมากเจอกันครั้งแรกนะครับ วันนี้
ใช่
อะไรล่ะ Wake up Wake up บ๊ายบาย
ไปอีกแล้ว
เขาเลือกคนอุ้มนะ
ไปละ
เขาเลือกคนอุ้มนะ
เจ้ากลับบ้านเหรอ
อยากเอากลับบ้าน
นวิน อื้อหือไม่ตื่นรับแขกเลยลูก
ถ้าไม่มีใครเลี้ยงเอามานะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเลย
หลังจากสองชั่วโมงผ่านไป
เหม็นแล้วเนี่ยตดแล้วเนี่ย
ตดอีกแล้ว
ใช่ไหมตดอีกแล้วเหรอตดอีกแล้ว
ทำไมพอลืมเต็มที่แล้วหลบในล่ะลูก
แกเหรอ
ผมใครใหญ่กว่าใครใหญ่กว่า
ผมใครใหญ่กว่า
ซอสเผ็ด
เอาไหม
โอเค now drive
กินเผ็ดแล้วก็กินไก่ทอด
นี่เบรกเบรกเบรก
เหมือนใต้ตา
ยัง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 หว่า
ส่งไปให้คุณยายนะ คิมน้อย
ฝาแฝดมาเหรอ
ฝาแฝดมาแล้วค่ะ
เหมือนตรงไหนเหมือนใต้ตา
ทำไมยังไม่นอน ทำไมไม่นอนกันคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ